คือก็รียกว่าถ่ายแล้วไม่ไม่ให้รู้ตัวถ่ายตลอดทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตเลวัดนนี้วี้วันน้่นาสวยนะอย่าเล่นนะแล้วสียวผมขึ้นนะจัดเลยจัดเลยจัเลบอกโเไม่ได้เล่นไม่ได้ของของดีห้ามเล่นไหม่ขาดของหวานพี่เลย โอ้โ้นี่เหมาะจะงากาวพี่บนมากเลยใช่ใช่